สาว
มอม
สาวหม่อม สาวหม่อมว่า
สมองคืออะไร
เอ่อ มีใครยังในใจมีใครยังตอนนี้ เปิดใจรับใครยัง
เอาความจริงเลยเนาะ
ก็ยังไม่มีแล้ว
อ่า แต่ถ้าเกิดยังไม่มีแล้วถ้าเกิดผมจะไปขอเป็นคนที่สมัครคนแรกนี้จะได้ไหม จะยังเปิดจะยังเปิดใจรับไหมยังพิจารณาไหม
ก็ ก็คุยไป ก็ลองคุยดู
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะเพราะว่าพี่น้องทางลาวทางไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วเลย กลับมาพบมาพอกับสาวบัวมื้อนี้จะมาหาทางสาวมอมเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ผมต้องรอถ่ายมั้ง
กะตอนนี้ก็อยู่เถียงนาสาวมอมเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวมอมเพิ่นกำลังอ่าทางบดข้าวอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็พา เอฟ ซี มาหาทางสาวมอมเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะหนุ่มไทยใจเกินร้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะมาหาทางสาวมอมเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าบุกมา ฮอดที่แหละ
ฮัลโหล
อ่ะสบายดีสาวมอม
สบายดี
โดยเดี๋ยวกลับกล้องกันเนาะ ก็คือข้างหัวเข่าแล้วหรอวะ
เข้าแล้วแล้ว
อยู่อยู่ปากเกร็ดใกล้สนามบินน้ำมัน
สิเฮ็ดกินตอนได้นี่
ไอ้ ตรงไอ้ตรงท่าน่ะท่าน้ำปากเกร็ดไม่ใช่ตะบินน้ำตรงท่า
เข้าใจ เคยไปแล้ว คือมาเจอเจ้า
เจอ
เจอล่ะเพราะผมว่าขี่รถซื้อๆไม่ได้เดิน
อืม
เจอก็เจอก็คือว่า
ประเทศไทยนี่ถามว่าไปเที่ยวก็ ทั้งเหนือกลางใต้ก็ไปก็สกุลแล้วแต่แค่ขี่รถเดินผมเป็นรถเดิน มาเจอก็ไม่ใช่เรื่องแปลก อันนี้
ก็คือข้างหัวเข่าเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
กินรอบได้นะ
อันนี้รอบเย็น
โอ้รอบแรง
แม่รอบแรก
ปั่นเข่า
ปั่นข้าว
ปั่นจะเทือได้นี่
ปั่นเธอเดียว
อืมมื้อนี้ อายเพิ่นมาความรู้สึก แบบใดตื่นเต้นบ่
ก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้นป้าจะลงไปข้างล่างเนาะคุยกับอายเพิ่นเดี๋ยวลงไปข้างล่าง
ทางเพิ่นมาเนาะ
สบายดีเด้ออายเด้อ
สวัสดีครับ
โดยโดย
สบายดี
อ่าเนาะ ก็ถือว่า
เสียคือคือคือกันแท้คือเมียดกันแท้
เสียคู่ว่า
ผมรู้สึกว่ามันจะห่างเหินเลยถ้าเรานั่งขนาดเกินคืบมือเนี่ย
อ้ายเพียงเสียคือคือกันแท้วะเนาะเอา
มาส่งให้เราวันนี้
ใส่เสื้อคู่โดยบังเอิญบ่ได้บังเอิญบ่ได้นัดเนาะ
โดย
อ่ะเนาะเอาก็
ยังบ่บัง เมื่อยเลยเนาะ
สบายดี
โดยสบายดีอ้าย
ครับ
โอเคสบายดี สบายดี
สวัสดีครับ ครับ
เรากล้องเนี่ยเป็นสักขีพยานน้ำอ้ายเพิ่นเนาะ
วันนี้ก็มาฮอด
พากันมาในมื้อนี้ก็ถือว่าพาอ้ายเพิ่นนี่
มาหาเอื้อยเพิ่น
เดี๋ยวมาถามเรื่องความมักความฮักบ่อ้ายแม่นบ่
ครับผม
แต่เฮานี่ก็บ่ได้มาถ่ายทำแบบว่าลง YouTube มันยังปกติเฮามาเป็นหลักฐานสักขีพยานให้เพิ่นเนาะ
แม่
แต่ว่าเพิ่นสิเว้ากันได้ใดก็แล้วแต่เพิ่นทางเฮาน่ะมาถ่ายเฉยๆเนาะถ้าว่าความฮักเพิ่นเกิดขึ้นเป็นสมหวังก็ดีเฮาจังสิได้ลงคลิปพวกนี้ เนาะ ถ้าว่าบ่สมหวังพวกเฮาก็สิได้งดมันก่อนเพราะว่ามันสิ
ก็ลงไปเลยครับ ก็ลงไปเลย
เออก็ให้
ไปเลย
มันมันไปตามเรื่องก่อน
ครับผม
ถ้าว่าเรื่องใดๆมันไปได้แต่เฮาจังสิได้พิจารณาอีกเทื่อนึง
ครับผม
โดยมันควรบ่หรือบ่ควรบ่เนาะ
ครับผม
อ่าเฮาก็จะให้เพิ่นถามเองเพิ่นเนาะถ้าเฮาเฮ็ดโดยโดย
เอ่อในในสิ่งที่ผมมาครั้งนี้ก็ ผมก็ดูคลิปจากอ่ายูทูบเบอร์ทางช่องสอนเขต ทางเซโนเนี่ย ผมก็เลยได้เดินทางมานี่เพื่อจะตามหาในสิ่งที่ยูทูบเบอร์เขาได้มีการถ่ายถ่ายไว้แล้วนะครับ ผมก็เลยได้ข้ามมา สิ่งที่อยากจะมาถามมาสาว
มอม
สาวหม่อม สาวหม่อมว่า
สาวหมอมคือได
เอ่อมีใครยังในใจมีใครยังตอนนี้ เปิดใจรับใครยัง
เอาความจริงเลยเนาะ
ก็ยังไม่มีหรอก
อ่า แต่ถ้าเกิดยังไม่มีแล้วถ้าเกิดผมจะไปขอเป็นคนที่สมัครคนแรกนี้จะได้ไหม จะยังเปิดจะยังเปิดใจรับไหมยังพิจารณาไหม
ก็ก็คุยไป ก็ลองคุยดู
การคุยดูนี่เราจะคุยกันแบบไหนอ่า
แบบไหนก็ได้
ทางโซเชียลเหรอครับ
โซเชียลไม่มีโทรศัพท์
ไม่เข้าใจกันเรื่องโซเชียลไม่มีโทรศัพท์ ผมนี่เป็นคนที่อยู่ประเทศไทยคือจังหวัดอุดรธานี อ่า ผมก็ <coughs> ก็ถ้าพูดกันแบบว่าตรงๆเลยซะว่า การมาครั้งนี้ก็อยากจะเป็นการถามแบบ
ถามแบบตรงๆเลย
อ่าถามแบบตรงๆ
ใช่ตรงๆเลยว่าพี่
ถึง ถึงจะแม้
ต้องการอะไร
ครับผม ถึงแม้จะแบบว่าเราอาจจะคุยกันทาง
ทางโทรศัพท์นี่มัน
โทรศัพท์
อาจจะไม่รู้เรื่อง
มันอาจจะสัญบางทีสัญญาณมันอาจจะขาดขาดหายหายมันอาจจะไม่เข้าใจกัน ก็เลยอยากจะมาถามแบบ ซึ่งซึ่งหน้าเลย ว่า เปิดรับ เปิดรับที่จะเปิดใจที่จะให้ผมมาเข้าเข้าในการคบหาหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่คำว่าพูดคุยนะเรียกว่าคบหาเลยดีกว่า
ว่าได้สมอง
ได้ ก็ได้อยู่
ได้บ่หรือว่าได้ เขาว่าได้ก็ว่าได้เขาว่าได้นี่อ้ายเพิ่นนี่ก็ถือว่ามีหวังได้แม่นบ่
อืมเพราะว่าทางเฮาก็ถ่ายเป็น
เพราะว่าเฮานี่ก็มาถ่ายคลิปเจ้านี่เพราะว่าเป็นสักขีพยานทั้งเจ้ากับอ้าย
ไว้
เพื่อแบบว่าให้อ้ายเพิ่นนี่มาถามนี่คือว่าอย่างแน่ใจ
อืม
เพราะว่าคุยทางโทรศัพท์มันอาจสิบ่รู้เรื่องหรือว่าคนเฮายังบ่ทันเห็นกันแม่นบ่
โดย
มันก็สิบ่มั่นใจในตัวกันและกันเนาะ
โดย
บัดนี้ก็คือทางอ้ายนี่มาหาเจ้าแล้วเนาะก็คืออยากมาถามความในใจเจ้าเลยว่า เจ้าได้เปิดใจเนี่ยอยากได้คู่ได้คิงที่มาเป็นครอบครัวเจ้าแท้บ่หั่นนะ
แม่น
อ่า
ก็
เจ้าว่าสิตอบว่าแนวใดบัดนี้
ก็อยากได้อยู่หั้นแหละ
ทางเลย
ครับผมครับคราวนี้
ก็ถือว่าได้อยู่
จะถามในส่วนที่ว่าผมตั้งใจมาถามกับการที่ว่าผมจะมาหาคู่นะ คือ ผมนี่เนี่ย พร้อมที่จะรับรับอ่ารับคู่ แต่คราวนี้คู่ของผมนี้ผมอยากจะชวนไปทำมาค้าขายด้วยกันสร้างครอบครัวด้วยกันที่ประเทศไทยคือจังหวัดอุดรธานี ส่วนทางนี้อยากจะมาเที่ยวมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมพี่น้อง ก็ถ้าวันไหนเราว่างเราก็มาได้เพราะผมก็พร้อมที่จะมาด้วยเสมอ แต่ก็อยากจะชวนกันว่า พร้อมที่จะไปทำมาค้าขายอยู่ที่ประเทศไทยไหมอุดรธานี
ว่าได้สมองพร้อมบ่
ก็ดูกันไปก่อนก็อยากไปอยู่แต่ว่าดูดูกันไปก่อนเฮาก็เพิ่งรู้จักกันเนาะ
แม่นเพิ่นก็ได้ประมาณนี้เพิ่นสิตัดสินใจรับคุยกับอ้ายสิประมาณนี้
แต่เราไม่มีการติดต่อกันทางโทรศัพท์ เพราะว่าคุณก็บอกว่าคุณไม่มีโทรศัพท์ แน่นอนผมก็เป็นคนที่ไม่มีโทรศัพท์เหมือนกัน
อ้าว
แล้วแล้วเราเราจะรู้เรื่องกันได้ไงในเมื่อ คุณก็ไม่มีผมก็ไม่มีโทรศัพท์อ่ะเราใช้คำนี้ดีกว่า
แม่นอันนี้
มันเลยก็ก็เลยอยู่ในตรงที่ว่า ผมเลยมาถามความรู้สึกตรงๆเลยว่าคำว่าถ้าจะดูใจแล้วด้วยการคุยโทรศัพท์ คุณไม่มีโทรศัพท์ ผมไม่มีโทรศัพท์ แต่ผมกล้ามาถึงเมืองลาวอันนี้ ก็เลยถามคุณนะถ้าคุณจะบอกว่า ดูใจคือเลื่อนระยะเวลาไปเรื่อยๆเราจะรู้กันได้ไง ในเมื่อผมก็ไม่มีโทรศัพท์เหมือนกัน
เออแม่นเนาะ
จะสิรู้เรื่องกันบ่บัด
อ่า
อ้าว
เฮาก็ต้องดูกันแหละเนาะ
โทรศัพท์เลยบอก
มีเพิ่นบ่ได้
บ่ได้ดินบอก
เจอปุ๊บเอาปั๊บแล้วมันก็เป็นไปบ่ได้
มันก็ไม่ได้เจอปุ๊บมันปั๊บ
มันก็บ่แม่นเอาปั๊บ
มันก็ใช้ช่วงเวลาเฮาโอ้ลมหรือว่าคุย
แต่ว่าโอ้
กันนั่นแหละโอ้ล้มคุยกันไปก่อนให้คุยกันไป
ประมาณนี้นะ
ให้ครบคือสมมุติว่าเจ้าตกลงที่จะคุยกับเพิ่นก็คือว่าให้ครบแต่กับเพิ่นผู้เดียวก่อน
แม่นแม่นแบบนี้นะ
อ่าแต่ว่าเขาคุยกันไปโดนแล้วบ่ถึงบ่ถูกใจแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงสินะ
แต่ว่าผมกลับไป
แต่ว่าสิ
ครั้งนี้
คุยจังไดได้
ผมกลับไปครั้งนี้แล้วผมว่าอาจจะอีกสักอาทิตย์หน้าหรือสิบวันผมมาใหม่ แล้วผมก็กลับไปอีกสี่ห้าวันอีกอาทิตย์หน้าผมก็มาใหม่ คือผมเที่ยวไปเที่ยวมาได้เสมอ แต่ก็อยากจะให้คุณประมาณว่าในช่วงที่ผมเที่ยวกลับ คุณก็ไม่มีคนใหม่ เที่ยวมาก็ต้องเจอกับคุณอย่างนี้นะ
โอ้
อ่าเราอาจจะไม่ได้คุยกันทางโทรศัพท์ แต่ผมนี่พร้อมที่จะข้ามไปข้ามมาเหมือนกับโดดยางนะ
คือคือสมมุติอ้ายมาหาเพิ่นแล้วแม่นบ่อ้ายมั่นใจได้ว่าทั้งสามอมสิโอ้ลมกับเจ้าแม่นบ่
โดดโดดมา ครับผม
ถึงเจ้าสิบ่มีโทรศัพท์แต่เฮาก็กลับไปประมาณอาทิตย์หนึงหรือกลับมาหาเพิ่นอีก
ใช่ครับ
เพราะว่าเฮาต้องใช้สื่อสารกันแบบนี้แม่นบ่
ครับ
อ๋อโดย
ก็อย่างยากเลยเนาะบ่มีโทรศัพท์
โดย
ก็คือทั้งสามอมเห็นดีนำอยู่บ่ที่อ้ายเพิ่นเสนอไปจังซี่ ตรงๆเลยสามอมบ่ต้องแบบอ่าผิดหวังเพราะว่าเฮาก็
แม่น
เปิดทั้งนี้ก็คือว่าเฮาอยากให้ทางโลกได้รู้แม่นบ่เนาะอ้าย
ครับผม
เฮาอยากเป็นสักขีพยานในการที่ว่าสามอมคิดจังไดกับอ้ายเพิ่นว่าอ้ายเพิ่นก็ใจเกินร้อยได้บุกมาหาสามอมถึงเถียงนา
แม่น
เออ
ก็คือโทรศัพท์ของเอื้อย
จริงวาง
สุกรนั่นเด้
เนาะ
มันตายแล้ว
โอ้พังแล้ว
โทรศัพท์ผมก็พังเหมือนกัน
โอ้ทำไมเนาะ
อยากคือกันเนาะ
เทสันนิบาตนั่นนี่
แต่ผมก็กล้าพอที่จะข้าม
ข้ามมาข้ามไปได้
ข้ามของไปข้ามไปข้ามมาข้ามของ
ถึงสิบ่มีโทรศัพท์แต่ใจถึงเนาะ
ครับผม
แต่ถึงก็มาเลย
มันก็สิยากเลยเนาะ
บ่ได้ลมเนาะ
มันบ่ได้คุยกันมันก็
แม่นแม่น
มันถ้าจะถ้าจะใช้ว่าเจตนารมณ์ผมของผมตรงๆเลยก็ ผมอยากจะชวนไปเป็นครอบครัวด้วยกันทำมาค้าขาย ผมคิดว่าการทิ้งเวลาห่างไปสี่ห้าเดือนมันจะเสียเวลากับการทำมาหากิน เพื่อแค่จะรอคนที่จะมาร่วมทำมาหากินด้วยกัน
ก็คืออ้ายนี่ทำแบบอ่าทำงานแบบขายของขายกับข้าวมา
อ่า อยากค้าขาย
โอ้
แต่ถ้าเกิดว่าทางสาวหม่อมบอกว่า เราคุยกันรู้จักกันห้าเดือนหกเดือน ค่อย ค่อยตกลงปรงใจ ผมมองว่ามันมันเสียเวลา ด้วยทุกวันนี้อายุมันก็ไม่ใช่เด็กที่จะรอกันได้ หรือสาวสาวหม่อมนี้เป็นคนที่ว่าเลิกเบื่อค้าขายแล้ว พอดีที่ผมดูคลิปและผมตามข้ามมาฝั่งนี้ ผมฟังตรงที่ว่าสาวหม่อมเคยว่าเคยไปขายของที่เมืองไทย ขายกับข้าว อ่ะโอเคผมมา
ก็เลยสนใจคนนี้เนาะ
เลยข้ามมาเพราะสิ่งนี้ ถ้าสาวหม่อมบอกว่าไม่เคยทำอะไรเลยอยู่แต่บ้าน ผมก็อาจขอพิจารณาสูงอยู่
โดย
แต่สาวหม่อมมีตรงที่ว่า
เคยมีประสบการณ์ขายกับข้าวมาก่อน
อ่า ถูกประเด็นและถูกใจผมตรงนี้ ผมก็เลยข้ามมาเพื่อจะขอสาวหม่อม
โดย
เพื่อจะขอเลยนะจะมอง
มาตรงเลยผมมาตรงๆเลย
ตรงเลยก็คือว่ามาถามอยากได้เอาไปเป็นลูกเป็นเมียแม่นบ่อ้าย
อ่าอยากกลับไปค้าขายที่เมืองไทยอีกไหมแต่อยู่ที่อุดร
มันน้อยไป
ไปได้สมอมนี่ไปอยู่บ่
ก็อยากไปแต่มันเร็วไป
เร็วไปแต่อ้ายเพิ่นก็พร้อมให้โอกาสหรือว่าให้เวลาเจ้าเด้ แม่นบ่
เพราะว่าทางสาวมอมนี่เพิ่นก็อยากแบบว่าอยากสื่อสารกันไปก่อนนะ
อ่าให้เวลา
หรือว่าอยากคุยเนาะแบบต่างคนต่างบ่มีโทรศัพท์บัดนี้
แม่นเราก็ต้องสื่อสารต้องคุย ไปมาหากันก็มันบ่คือเราก็คุยกันทุกวันทุกวันแน่เนาะ
แม่นสาวมอมเพิ่นอยากคุยนะ
ก็ในเมื่อโทรศัพท์เราไม่มีอ่ะทุกวันคืออะไร
<laughs>
โอ้ยเนาะ
คุณไม่มีโทรศัพท์ผมก็ไม่มีโทรศัพท์คุณกำลังจะบอกว่าคุยกันยังไง
อืมเฮ็ดจังไดล่ะ
ปล่อยนกพิราบหรือเปล่า
ซื้อใหม่นะสาวมอมเอ้ย
มีเงินซื้อใหม่แล้ว
บ่มีเงินซื้อใหม่
สมอง สมองนี่คือก็เสีย
เอ อ
เออนี่ เพราะว่าสมองแล้วเว้าเบา
ว่ายังไงดี
อ้ายเว้าแม่
นี่
ไม่รู้จะตอบยังไง
มันมันด้วยด้วยกันแบบว่าตรงๆเลยนะผมมีสักขีพยานสองสี่หกแปด ผมอยากจะ ขอสาวหม่อมตรงๆเลยพร้อมเปิดใจไหม โดยที่ไม่ต้องคุยกันไม่ต้องใช้เวลาหรอกก็สักขีพยานมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่ากล้องตัวเดียวหรือไม่มีกล้องอันนี้แปดกล้อง
แปดกล้องแล้วก็
อ่านี่คือสักขีพยานชัดเจน
หลายผู้หลายคนมาเห็นดีนำเนาะ
ใช่ครับ
ว่าเป็นสักขีพยานความรักของอ้ายเพิ่นกับสามอม
อ่า สิบหกหู
มันก็คิดยากบ่ที่ใดว่าใด
คิดยากอยู่เลย
เออก็ธรรมดาของสาวโสดเนาะก็คิดหนักนี่หั้นแหละ
โดย
คือว่าอันทางสาวมอมนี่
อาจสิค่อยคุยค่อยคบ
อยากไปปรึกษากับพ่อแม่บ่
อ่าใช่ไหม
แม่น
แม่น
ให้เวลาตรงนั้นก่อนก็ได้
แม่น
เพิ่นอยาก
เอาเวลาที่จะถึง
อันนี้ก็มี
มีส่วนไหมแม่น
มีแค่เพิ่นผู้เดียวเนาะ
อ่า
มานั่งอยู่เพิ่นผู้เดียวแบบว่าทางเฮาก็มาจู่โจมเลยแล้วเพิ่นก็จะปรึกษากับพ่อแม่เพิ่นนำ
คือว่าเอื้อย
เนาะ
แม่น
น้องเนาะ
แม่พ่อแม่เอ้ยน้องถ้าเพิ่นสิตัดสินใจไปอาจผิดพลาดไปแล้วเกี่ยวกับพ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องเพิ่นอาจติได้
คือว่าเอื้อยน้อง
ครับผม
แม่นแม่น
โดยแม่
ดีดีครับคำนี้ก็ดีคำนี้ผมก็คิดไม่ออกลืมลืมลืมคิด
เพิ่งรู้จักเพิ่งเห็นกันเนาะ
<laughs> แม่น
เอออ้ายก็ต้องให้โอกาสน้องเพิ่นได้ไปโอบไปล้มทั้งพ่อแม่หรือว่าเอื้อยน้อง
โดย เอา
ครับผม
เนาะ
เอาแบบนี้บ่ หรือว่ามื้อแรกนี่ให้น้องมอมนี่เมื่อปรึกษากับพ่อแม่เอ้ยน้องและมื้อมื้ออื่น
หมื่น
มื้ออื่นเฮาต้องมาเอาคำตอบอีก
พรุ่งนี้
อ่าก็
ได้บ่สาวมอม
ก็ ต่อหน้าพ่อแม่อีก
ได้บ่สมองก็ดี
มื้ออื่นเฮาสิมาเอาคำตอบ
ก็ต้องคุยกับแม่ก่อน
อ่า
เออนั่นแหละ
เออนี่บ่
คุยกับแม่ก่อน
คือว่าเรานั่งอึ้งก็แสดงว่าเราคิดไปหลายเติบเนาะเพราะว่ามี
ครับ
แม่น
แค่เราผู้เดียว
แม่น
ทางนี้แค่แบบว่า
แม่
ก็
YouTube มาจู่โจมเลยเนาะ
ก็ให้ สาวหม่อมคุยกับแม่ก่อน
เออแม่นพี่น้องเนาะพรุ่งนี้เฮามาเอาคำตอบ
อ่าแล้วพรุ่งนี้ พี่จะมาขอฟังคำตอบแต่การฟังคำตอบนี้ก็อยากแบบอยู่กับแม่ด้วยเลย
เอออย่าให้มีความหวังนำ
ก็ถือว่ามีแม่มีเนาะ
ให้แม่อยู่รับฟังด้วยเลย
เอาแบบนี้เนาะ
ถือว่าเอาแบบนี้เลยบ่
โอ้ย
เออ
ส่วนส่วนระยะเวลา อ่าหม่อมบอกอ่าสาวหม่อมบอกว่าเดี๋ยวขอเก็บเกี่ยวทำไร่ทำนาเก็บเกี่ยวข้าวอะไรแล้ว
ตายเลย
อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
โดย
เดี๋ยว
หลังจากเก็บเกี่ยวไร่นาเสร็จแล้วพี่ก็จะมาอีกทีหนึ่ง อ่า
คือว่ามาหาน้องเพิ่นอยากไล่อ่าอยากได้ยินคำตอบมาเลยเนาะ
พอเข้าใจไหมครับ อ่าอยากได้ยินคำตอบเบื้องต้นก่อน
โดย
โดยโดย
แต่คำตอบเบื้องต้นนี่ก็คือว่าน้องมอมนี่ตกลงคบกับเพิ่นแล้วบ่ หรือว่าหากแต่ว่าต้องถามพ่อแม่ก่อน
ต้องถามพ่อแม่ก่อน
บ่แต่เฮาก็ถามความรู้สึกน้องว่าเป็นจังไดเห็นเพิ่นแล้วเนี่ยเฮาคิดว่าสิคบเพิ่นได้บ่หรือว่าสิคุยกับเพิ่นได้บ่
ใช่เท่า
เออหรือว่าที่ว่าเพิ่นเฒ่าไปบ่หรือว่าที่ว่าเป็นอะไรสเปคบ่นั่นนะเฮาถามความรู้สึก
ได้บ่ซั่น
เออพอได้บ่
เขาถามว่าได้บ่ก็พอได้อยู่ดอก
เอ อก็พอได้ก็คือว่าน้องคนนี้ตกลงอยากคบแล้วอาจจะว่าไปปรึกษากับพ่อกับแม่ก่อนแม่นเนาะ
ครับ
กับญาติพี่น้องเพิ่นก่อนเนาะก็คือว่ามื้อถ้าว่ามื้อต่อไปแล้วเฮา
ต้องมาฟังคำตอบ
มาเอาคำตอบจากเพิ่นเนาะก็คือว่าเฮาสำเร็จแล้วไปขั้นหนึงก็คือน้องเพิ่นตกลงโอเคที่จะคบแล้ว
ครับผม
โดย
ก็ก็คืออย่างนี้นะผมจะบอกว่า พอดีตารางการกลับของผมเป็นพรุ่งนี้ แต่ผมจะขอเลื่อนอีกวันหนึ่งเป็นการไม่กลับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมจะมาขอฟัง
พรุ่งนี้มาเอาคำตอบ
ครับ ผมขอเป็นพรุ่งนี้
เพราะว่าเย็นนี้
เขาจะเลื่อนอีกวันหนึ่ง
นี่บ่ว่างกันเด้
ว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ประมาณช่วงกี่โมงก็ได้บ่ายก็ได้
นี่ไปเกี่ยวข้าวซอยเอื้อย
ไม่อันเนอถ้าว่างว่าว่างกับถ้าเขาใส่คำตอบกันแล้วเขาก็ต้องอยู่ให้คำตอบเพิ่นจัก
รอบเช้าเด้
ว่ารอบเช้า
อ่ารอบเช้าอยู่ไหม
รอบ
เพราะว่า
รอบเช้าเนาะ
เช้าประมาณเจ็ดแปดโมงค่ะ
เจ็ดแปดโมงทางเอื้อยเพิ่นอยู่เนาะ
เสียเวลาเวลาเนาะแม่นบ่ล่ะเพิ่นจะมีเวลาให้เจ้าอีกแล้วมื้อนึง
กะบ่ติทางเอื้อยเพิ่นเนาะเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็ยังบ่ได้ลมยังบ่ได้คุยกันเนาะถือว่าทางอ้ายก็แบบมาแบบ
ด่วนวะ
มาแบบบ่ได้บ่ได้บอกล่วงหน้าเนาะ
แม่นแม่น
ไปเลย
อึ้งเลยบ่เอื้อย
อย่างนั้นพรุ่งนี้สัก
อึ้งเลยเนาะ
กี่โมงดีครับสักเก้าโมงได้ไหมเก้าโมงเช้า
ตอนเช้า
จะไปหาน้องหม่อมที่บ้าน ก็ให้แม่อยู่ด้วย ให้พี่อยู่ด้วย
ประมาณเจ็ดแปดโมงเนาะ
โดย
เก้าโมงดีกว่าเก้าโมงครับ
เก้าโมงเก้าโมง
เก้าโมงดีกว่า
เก้าโมงเนาะเก้าโมงเช้ามาหาน้องเพิ่นที่บ้านเนาะ
นะครับ ผมอยากจะรับฟังคำตอบว่าเราจะไปกันได้ไหม
เอาแบบนี้
ดีไหมครับโอเค
โอเคเนาะ
ไปได้บ่ได้เขาก็ต้องได้คุยกันหรือว่าได้ให้คำตอบ
อ่าถ้าถ้าถ้ากับทางพ่อทางแม่เขาบอกว่าเออผู้บ่าวนี่บ่หล่ออะไรบ่สมกันก็ก็บอกผมก็ได้
เดี๋ยว
ตัดใจ อ่า ตัดใจอยากรับคำตอบว่า ผมอยู่นะอุดรมันอยู่กับนี่มันไกลกัน ต้องอยากได้คำตอบตรงนี้ ส่วนน้องหม่อมจะแบบว่า เออ ยังไม่พร้อมที่จะไปด้วย หรือยังไม่พร้อมที่จะมีงงมีงานในทุกวันนี้ก็ขอเกี่ยวข้าวให้เสร็จก่อนก็ไม่เป็นไรก็รอไปรอให้แล้วเวียกงานนานนะ
ตกลงว่าน้องมอมนี่ตกลงกันที
ให้คำตอบ
คบกับเพิ่นเนาะและก็สิหาคำตอบมาให้เพิ่นมื้ออื่นแม่นเนาะหรือว่า
ได้บ่มือ
พรุ่งนี้เขาว่ากันแล้วมื้ออื่นก่อนนี่ยังให้คำตอบบ่ได้แหละ ต้องปรึกษาแม่ก่อน
เราต้องถามแม่ก่อน
ก็คืนนี้กลับไปคุยกับแม่พรุ่งนี้จะมาได้คำตอบอยู่เปล่าจะมาคุยกันเป็นเดือนก่อนบอกคำตอบได้ยินไง
หวังว่ามื้ออื่นนี่ต้องได้คำตอบบ่แม่นคำตอบแบบว่าแนวหนึ่งแนวหนึ่งให้ให้ได้เนาะมื้ออื่นเนาะอ่า
ว่าพร้อมหรือบ่พร้อมถ้าบอกบ่พร้อมผมก็กลับ
มื้ออื่น
ถ้าพร้อมผมก็กลับ
ปกติแต่เพิ่นสิกลับมื้ออื่น
อ่าแต่ผมจะเลื่อนอีกวันหนึ่ง
เพิ่นสิเลื่อนอีกวันหนึงเพราะรอคำตอบ
ทางสามอมกับอ้ายคนนี้ยังบ่ทันได้แบบว่าเข้าใจกันเนาะให้ทางสามอมไปถามแม่ก่อน
เออ
สิมักหรือบ่มักมื้ออื่นนี่คือให้ได้คำตอบนะ
โดย
แม่
อ่าถ้าบ่มักก็คือว่าให้ได้คำตอบถ้ามักก็คือว่าให้ได้คำตอบนะ
เรื่องมัก
ตัดสินใจคบหา
เรื่องมักบ่มักนั้นเฮาอยากได้คำตอบตอนนี้เลย แต่ว่าเรื่องแล้วว่าตัดสินใจว่าสิอยู่กับเพิ่นบ่สิไปนำเพิ่นบ่ให้ได้มื้ออื่น
อ่าใช่
ถ้าว่าสิไปตัดสินใจว่ามื้อแลงนี่เออเขาบ่มักแหละบ่แม่นเพราะว่าเฮาเห็นหน้าเพิ่นแล้วตอนนี้นะ
เขาเห็นหน้า
เออมันตัดสินอยู่นี่เลย
เห็นหน้าแต่เพิ่นยังบ่ฮู้ใจเด้
เออเรื่องใจบ่ฮู้แต่ว่าต้องเพิ่นไปถามว่าอันสิคบกับเพิ่นบ่สิไปกับเพิ่นบ่
สิประมาณนี้
เออประมาณนี้เนาะเพราะว่า
บ่แม่นว่าสิให้บังคับให้เจ้าเอาหั่นนะ
มันบ่แม่นเฮาก็รอคำตอบก็คือว่าเพิ่นสิให้เพิ่นตกลงกับเพิ่นบ่เรื่องว่าสิไปค้าขายกับเพิ่นน่ะเออให้ได้คำตอบ
ตกลงได้
เนาะ
เพราะว่าเจ้าก็เคยค้าขายอยู่ทางไทยแม่นบ่
เคยอยู่
หรือว่ามีคนในใจบ่หรือว่าตอนนี้ยังคุยคมหากับคนอื่นบ่ก็บอกเพิ่น
ถ้าถามมีคนในใจบ่มีอยู่คุยอยู่
โอ้คุยอยู่
มีคุยอยู่ค่ะแต่คือขั้นตกลงปลงใจแล้วบ่หรือว่ายัง
ยังแต่ว่าคุยกันอยู่
แต่ว่าคนคุย
เคยเคยเจอหน้าเขาหรือเปล่า
เคย
อ๋อ
คนฟังเดียวกัน
คนฟัง
เดียวกัน
คนลาว
อ่าครับ
โดยโดย
ก็ไม่เป็นไรก็รอคำตอบพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง
แม่
ดีไหมครับ
คิดแต่ตองเบิ่ง
อ่ารอพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งถ้าพรุ่งนี้คำตอบประมาณว่า ยังมีใจให้คนฝั่งนี้อยู่ ก็ผมก็พร้อมที่จะรับคำตอบว่าไม่พร้อมกับผมอ่า
ไม่พร้อม
แค่นั้นเอง
เออ
นะครับ
เพราะว่าเขาก็เลยได้คำตอบเนี่ยเนาะ
อ่างั้นพรุ่งนี้สักเก้าโมงเก้าโมงนะครับ
โดยโดย
เราจะไปเจอกันที่บ้านน้องหม่อม
โดยเจอกันตรงที่รับจอดมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้นี่แหละ
นะตรงนั้นดีกว่านะครับเออ
ได้เนาะน้องหมอมเนาะ
โดย
เอาประมาณนั้นเลยเนาะน้อง
โอเค น้องเนาะ
มีแต่ให้คำตอบเพื่อนมืออื่นนี่กะว่าสิลงที่สิคบอ้ายเพิ่นบ่หรือว่าพร้อมที่จะไปยืมให้เพิ่นบ่
งั้นก็
ค้าขายเป็นไหมค่ะ
ครับ
ขายกับข้าวเนาะ
ไม่ขายอะไรก็ได้ยกเว้นขายขายครับไม่มี
โดยโดย
อ่ะจังไรก็ให้ทั้งเอื้อยมอมหรือว่ากับอ้ายเพิ่นคุยกันก่อนเนาะเฮาก็สิได้
ทางทีมงานครับได้ลำลาเนาะ
งั้นเราจะบอกเราจะใช้คำว่า เดี๋ยวขอติดตามต่อภาคสองคือพรุ่งนี้ได้ไหมอันนี้คือภาคแรกและบทสรุปภาคสองจะรับรู้พรุ่งนี้
โดยโดย
คือยังสรุปบ่ได้เนาะ
อ่าขอเป็นแค่ภาคแรกก่อน
โดยโดย
ภาคที่สองก็คือเป็นมื้ออื่นตอนเช้าเก้าโมงเนาะ
โดยโดย
ว่าบทสรุปสองเราจับลงเอยได้ดีหรือเปล่า
โดยโดย
รอชมกันเนาะ
รอรุ่นเนาะ
โดยรอลุ้นมาส่งกันมาทั้งอ้ายกับสามอมมีสิสมหวังความฮักบ่เนาะ
ภาคนี้จบเนาะ
อ่า
คลิปนี้จบเพียงคำนี้
ครับผม
ก็ได้คู่กันเนาะมารุ่นอีกคลิปต่อไป
ครับ
คือว่าพรุ่งนี้ คือว่ามื้ออื่นตอนเก้าโมง
ครับผม
สาวสิให้คำตอบหรือจังใดเนาะ ก็ลุ้นกันไปคือว่าล่ะ
งั้นก็ขอลานะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
โด
สบายดี
ครับ
กะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็สิให้ทางอ้าย หรือว่าทาง อ่าสาวมอมเพิ่นเนาะ ได้คุยกันก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางอ้ายเพิ่นกะมา อ่า แต่พังไทยผู้ใดเนาะ มาหาทางสาวมอมเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือ มืออื่นพ่อแม่พี่น้องเนาะทางอ้ายสิมาหาทางสาวมอมอีกพ่อแม่พี่น้องมา อ่า ฟังคำตอบ จากปากสาวมอมเนาะ มืออื่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยรอลุ้นรอชมกัน อ่าจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทั้งอ้ายเพิ่นและก็ทั้งสาวมอมเนาะ จะลงเอยแบบใดเด้นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะรอลุ้นกัน อีกคลิปหน้าผู้ใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ จากคลิปนี้ชาบัวก็สิได้ ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ ก็ฝากติดตามชาบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะชาบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี